น้องอุ๋งอิ๋งทำ เอฟ ซี แฟนคลับซาบซึ้งแล้วก็ขนลุกไปตามๆกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวไอคนเดิมแล้วก็เช่นเดิมกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งกันด้วยนะคะพี่น้องคะเมื่อวานค่ะไม่นานมานี้เนาะเมื่อวานนี้นะคะทางนะคะคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพิ่นได้เดินทางเนาะไปกราบหลวงปู่ศิลาเนาะยกทีมเรียกว่ายกทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยล่ะค่ะพี่น้องไปกราบหลวงปู่ศิลาเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้ววันนั้นนะคะพี่น้องคะหลายเหตุการณ์แฮงค่ะหนึ่งวันพันเหตุการณ์ค่ะพี่น้องหลวงปู่ศิลานะคะเพิ่นได้แบบขอเพลงค่ะพี่น้องขอเพลงกับนะคะน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจและน้องนะคะก็ได้ขับร้องเพลงนี้ให้หลวงปู่ศิลาได้รับชมรับฟังพร้อมกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปรอน้องวันนั้นแล้วก็วันนั้นก็มีนะคะสตรีมมิ่งไลฟ์สด เอฟ ซี ทางบ้านเนี่ยก็ได้รับฟังรับชมพร้อมๆกันอ่ะพี่น้องคะน้องร้องยังไงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสาวไอขออนุญาตนะคะเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะคะพี่น้อง
มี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 ฮะ
อืม
จ้ะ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 บอกเดี๋ยวไปดู ถ้ามันมีสองอันบอกมันสี่พันมันมากไม่ใช่ฮะเอาเดี๋ยวดูก่อนว่ามันคืออะไรเป็นผ้าห่มเปล่าอ่ะถ้ามันเขียนว่าผ้าห่มมาใช่อยู่ เดี๋ยวดูดูก่อนว่ามัน
หลวงปู่แล้วก็แบบว่า entertain นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปในมือนั้นเนาะแล้วก็พูดแบบพูดหยอกน้องอุ๋งอิ๋ง
ระวังตรงนี้
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง ที่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจ ไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้ใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเตียงหมอนยิ่งซบยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยพี่จึงมองร้องไห้ในห้องเป็น
อาทิตย์เปิดเพลงประกอบใจไปทุย
พี่น้องหลวงปู่น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะเฮาบ่สวยเขานั่งมันเทือเกิดมาโจนบ่มีหมองเสือคือสัตว์ผู้ดีได้คนปีหมอมอนพันคงช่องเขาดังชั่วเข้าให้จอยถอยใจแล้วสร้างคนตัวเองว่าได้
หลวงปู่น้ำตาไหลเลยครับ
เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอย พี่จ๋า อย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรอม ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ ถึงต้องนั่งทนเอาไว้
อืม
ทำให้นั่งก็
ขออนุญาตค่ะพี่น้องค่ะตก ม่วนค่ะพี่น้องค่ะ เพราะจริงๆ เพราะจับใจขนลุกอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นมาท่อนแรกนะคะ สาวไอก็ขนลุกแล้วค่ะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยสาวไอฟังตั้งแต่เมื่อวานเนาะแล้วก็เมื่อคืน เชื่อบ่ว่ายังอยู่ในหูอยู่เลย เมื่อเช้าตื่นมายังมาร้องเพลงนี้อยู่เลยค่ะ น้ำตาหล่นบนขอบเตียงนะคะ มันอินแล้วก็มันรู้สึกขนลุกนะคะ แล้วก็แอบได้ยินเสียง เอ่อเสียงแทรกเข้ามานะคะ บอกว่าเนี่ยหลวงปู่นะยังแอบน้ำตาไหลกับเพลงนี้เลยว่าสันพี่น้องคะน้องอุ๋งอิ๋งได้ถวายเพลงนี้นะของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนนะคะ ก็เกิดข้อสงสัยตั้งข้อสงสัยว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแอบมีหลายๆอย่างบางอย่างที่คล้ายคลึงกับแม่ฮันนี่นะคะ ราชินีหมอลำของเราเนาะบ่ว่าจะเป็นเสียงร้อง บุคลิกท่าทางนะคะ น้องเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับแม่ฮันนี่ แล้ววันนี้นะคะ เพิ่นได้เดินทางไปกราบหลวงปู่ศิลาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งนะคะกาฬสินธุ์เนี่ยเป็นบ้านเกิดของแม่ฮันนี่เลยเด้ค่ะพี่น้องคะหลายๆคนอาจจะยังบ่รู้และยังบ่ทราบว่าแม่ฮันนี่เนี่ยนะคะ เพิ่นนะคะบ้านเกิดจริงๆเนี่ยเป็นคนกาฬสินธุ์แต่ว่าเพิ่นประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดศรีสะเกษก็เลยได้ตั้งศาลเล่านะคะ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่เริ่มแรกและที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็มีรู้สึกว่าจะตั้งศาลเพิ่นนะคะ เป็นศาลที่สองที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้ว เพราะว่าอ่าเพิ่นได้ไปเข้าฝันนะคะ อันนี้ก็บ่เป็นที่แน่ชัดนะว่าเข้าฝันไผเป็นอาจารย์เป็นญาติพี่น้องหรือไผนะคะของแม่ฮันนี่นะคะ แต่ว่าเพิ่นได้ไปเข้าฝันนะคะ บุคคลหนึ่งบอกว่าอยากกลับบ้านแล้วว่าซั่นอยากจะกลับไปที่กาฬสินธุ์ก็เลยได้ตั้งศาลของแม่ฮันนี่นะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะขึ้นมา และน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางไปกราบหลวงปู่ศิลาพร้อมกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ได้ยินแว่วๆนะคะว่าหลวงปู่เนี่ยเพิ่นขอเพลงนะคะ กับน้องอุ๋งอิ๋งว่าเป็นเพลงนี้ของแม่ฮันนี่นะคะ น้องก็ได้มอบบทเพลงบทนี้ให้กับหลวงปู่ศิลาทำเอา FC แฟนคลับวันนั้นนะคะพี่น้องขนลุกไปตามๆกัน อย่างที่เห็นเมื่อกี้เหมือนเหมือนหลวงปู่เนี่ยเอาผ้าขึ้นมาเช็ดน้ำตานะคะบ่แน่ใจว่าหลวงปู่นะเพิ่นซาบซึ้งและรู้สึกอินกับเพลงนี้แล้วก็รู้สึกชอบประทับใจกับเพลงเพลงนี้ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้มอบให้ แต่ที่แน่ๆแล้วก็ได้ขอเพลงกับบอสโจนะคะ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ แล้วก็ขับร้องโดยบอสโจ แล้วก็น้องอ๋อมแอมก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ไพเราะจับใจอีกเพลงหนึ่งที่ทั้งสองคนได้ปล่อยเสียงออกมาในวันนั้นนะคะ แล้วทางนะคะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่นก็ได้มอบปัจจัยให้กับนะคะทางหลวงปู่ศิลาแล้วก็ทั้งวัดนะคะมูลค่า หนึ่งแสนบาทก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ให้แสนขอให้ได้กลับมาลอยเท่าล้านเท่าพันเท่านะคะ ขอให้หนังคายอ้อปังปังปังเปรี้ยง เป็นกระแสแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของหมอลำแล้วก็ของคนอีสานอีกอย่างหนึ่งนะคะบอสโจ แล้ววันนั้นนะคะพี่น้องขาหลวงปู่ศิลาเนี่ยเพิ่นก็ได้มอบนะคะ ขวัญถุงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งอีกด้วยนะ เป็นแบงค์นะคะ หลายๆคนผู้ใดมีโชค ผู้ใดตาดีนะคะ ก็สามารถไปดูที่เพจนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง จริงๆแล้วสื่อข่าวหลายๆสื่อเพิ่นก็ได้เอาลงไว้อยู่ดอกพี่น้องคะผู้ใดตาดีนะคะ ผู้ใดมีโชคก็ไปเบิ่งเอาเด้อนะคะบ่แน่นะคะ อาจจะได้โชคกับน้องอุ๋งอิ๋งอีกครั้ง เพราะว่าได้ข่าวว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพิ่นก็ให้โชคมาหลายคนหลายรอบแล้วเด้อ่ะผู้ใดมีโชคมีดวงก็ลองเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแล้วหลวงปู่ศิลาเองนะคะ เพิ่นก็ได้พูดอะไรบางอย่างกับบอสโจนะคะ พี่น้องคะแต่บอสโจแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าเล่าเว้าอีหยังว่าซั่นหลวงปู่ศิลาก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ดังที่ท่านมีชื่อเสียง เรื่องรู้ล่วงหน้าอนาคตเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วแต่ไผสิเชื่อบ่เชื่อแต่สาวไอเองเป็นคนที่เชื่อในพระพุทธศาสนา เชื่อในคุณงามความดี แล้วก็นี่แหละค่ะเชื่อในหลวงปู่ศิลาเช่นเดียวกัน และก็เชื่อในตัวน้องอุ๋งอิ๋งด้วยว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะพาสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็คณะหมอลำสาวน้อยนะคะ โด่งดังแล้วก็ดังไปได้ไกลมากกว่านี้ จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนอีสานแล้วก็หมอลำอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องคะอ่ะสาวไอก็กราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจ น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็กราบอนุโมทนาบุญกับหลวงปู่ศิลานะคะ ขอให้ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะคิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้สาวไอก็จบเรื่องราวดีๆของน้องอุ๋งอิ๋ง ไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้กราบสวัสดีค่ะ